มาเจอกับช่องพี่ไก่ดั้มซิ่งอีกเช่นเคยนะครับนะ นี่วันนี้เราขึ้นมาอยู่ในบ่อดินกันเหมือนเดิม อยู่แต่ในบ่อดินนะครับนะ นี่วันนี้แปลกครับนู่น SK 140 นะเกโกเบโก้ K110 นี่มาตักอยู่บ่อนี้กันแล้วขึ้นจากสระมาอยู่บนเขาได้นะครับนะ คนขับเป็นช่างเท่เหลือเกินนะครับนะ นี่มันรถเยอะแยะนะครับนะ วันนี้โชคดีหน่อยนะครับโชคดี นี่ไม่ได้อยู่ที่สูงนะครับวันนี้นะขึ้นสูงอยู่ ตรงที่ต่ำนะครับนะ นี่มีทั้งฟูโซ่นะครับนะฟูโซ่207นะครับนะ อันโน้นก็344นะครับอยู่ไกลๆโน่น306นะครับนะ นี่320ซูเดก้า320อันโน้นก็วิกเตอร์260นะครับนะ วิกเตอร์260นี่ก็มาตั้ง2คันนะ2คัน3คันนะครับนะ นี่รถเยอะแยะนะครับนะติดคิวกันอยู่ แต่ส่วนผมก็มากับเนี่ย <laughs> นี่สู่195เช่นเคยนะครับนะรถคันโปรดของผมเองนะครับนะ โน่นขึ้นมาอีกแล้วหนึ่งคันนะครับนะ ฟูโซ่ ฟูโซ่คันนี้น่าจะเป็น270นะครับนะ ถ้ามัน240มัน270นะ มันดูไม่ออกแล้วเหมือนกันนะครับนะ ละเลงตักกันอย่างดีเลยนะตักกันเหนื่อยเลย104 10 ล้อเป็น10 คันนะ ตักแต่ตอนเช้านะครับนะมันอึดหน้าดูนะ ใช้ดีจริงๆนะโกเบโก้เนี่ย ไม่ว่าตัวไหนมาตั้งรถเล็กถึงรถใหญ่นะ ใช้ดีจริงๆอ่ะ การ service อะไรนะการบริการมันก็ดีเยี่ยมนะครับนะโกเบโก้เนี่ย นี่ผมยอไว้เปล่าเผื่อผมจะได้ถอยออกมาสักคันหนึ่งนะมีโอกาสถอยมาสักคันนะ แต่ผมรอโอกาสอย่างเดียวนะครับนะกับรอเงิน <laughs> รอสองอย่างนี่แหละโอกาสกับเงินขาดอยู่สองอย่างนะฮะ อย่างอื่นมีครบหมดแล้วนะครับนะขาดแต่ ตังใส่มันไปจองที่ศูนย์นะครับยังไม่มีตังใส่มันไปจองที่ศูนย์เลย นี่320กำลังเข้ามาแล้วนะ320เข้ามาแล้วนะครับนะ ดูลีลาการถอยรถคนพ่อลุงนะครับพ่อลุง นี่พ่อลุง ชูพงรอแล้วนะครับนะ ดูการถอยของแก ทีเดียวจะเข้าคล็อกไหม โอ้ยังไม่ตรงนะยังไม่ตรง แต่เอาปุงกีเลยยังไม่ตรง อย่างว่าแล้วคนแก่ๆนะ ลีลามันไม่เหมือนเด็กๆนะครับความปราดเปรียวมันไม่เหมือนกันนะครับนะ นี่เดี๋ยวเรามาดูอีกกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูลีลาการออกของพ่อลุงนะฮะคนแก่ดูว่าแกออกรถยังไง ล้อหน้าจะยกหรือว่าจะออกเรื่อยๆมาดูกันนะฮะ โอ้กว่าจะเต็มนะ14 ตักนะครบแล้ว มาดูลีลาการออกรถของแกนะ โอ้นิ่มจ้ะ เอากันต่อไป นี่ คันนี้วัยรุ่นขับนะวัยรุ่นขับ วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ขับรถเรียบร้อยนะมีบางคนแหละที่ซิ่งอ่ะแต่ว่านี่เห็นไหม การออกตัวการถอยนะวัยรุ่นขับนี่นิ่มเห็นไหมนิ่ม อย่างนิ่มเลย ดูลีลาการถอยของเด็กๆนะวัยรุ่นนะ20ต้นๆนะครับนะ เพิ่งได้ใบขับขี่แต่ วิชาเขานะเขามีวิชาตั้งแต่อายุ14-15แล้วนะฮะ แต่นี้นี่รถรอมาแล้วรถรอนี่ อีซู FZ FXZ นะ FXZ 360นี่ รถหล่อตัวแรงนะครับนะ นี่อันนี้รถหล่อประจำบ่อดินอีกแล้วนะคันนี้ อยากดูฟูโซ่กันน้นออกตัวว่าเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราจะดูทีละคันนะฮะการลีลาการขับนะครับนะ นี่เรามาดูรถหล่อถอยกันนะ นี่ รถเขาไม่บอบไม่ช้ำนะครับนะไม่บอบไม่ช้ำ ถอยอย่างนิ่มๆเลย ถ้าจะดูกันนี้ออกตัวแรงนี่ ยากนะฮะ เพราะเขาจะรักรถและถนอมรถเขามาก หล่อไว้นะคันนี้นะ7 ปีแล้วนะครับนะ7 ปีสภาพโอ้โห หวานแหววอยู่เลย หนูกันนูอะไรนะ โอ้207นะครับนะอีซู207นุ่น ขึ้นไปอยู่ขมำอยู่แล้วนะ โอ้ โอ้ฟูโซ่ ฟูโซ่ก็ไม่ยอมนะ ไม่ยอมนะ มาอยู่อย่างนี้ต่อก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนะ แต่ขี่บนถนนนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือเปล่า ไม่นะไอ้โตบอกว่าแตกมันล้อมานั่นตึงว่ากลัวลืมมันนั่นเอง คนขับแมคโครนะ โน่ สุดหล่อสไตล์รถดินสายใต้นะครับนะมาอีกแล้วหนึ่งคันนะครับนะ อันนี้ก็วิกเตอร์260นะครับนะ รถหล่อ หล่อแบบเรียบๆนะครับสไตล์รถดินสายใต้นะฮะ คันนี้เบรกแห้ง10น็อต นะครับนะ ไอ้รถมันยุค90นี่มันเป็นเบรกน้ำมันนะครับนะลมดันลมดูดนะฮะ มายุคกลางๆก็ยุค กลางๆก็จะเป็นเบรกทิฟฟี่นะครับนะ แต่มาช่วงนี้ก็ตอนนี้รุ่นใหม่ๆก็ใช้เป็น เบรก แห้งนะเบรกลมแห้งหมดแล้วจะไปถามหาน้ำมันเบรกไม่ค่อยจะมีนะฮะ น่า260ก็ไม่ยอมนะจ่อมาติดๆนะจ่อประชิดมานะจ่อประชิดมา อันหน้าโชว์ความหล่อหน่อย โชว์ความหล่อหน่อย นน วิกเตอร์260มาอีกคันหนึ่งโอ้ มาจ่อก็เรื่อยๆแล้วฮะ นี่แหละสไตล์รถดินสายใต้เรานะอยู่กันแบบนี้แล้วกันนะ นี่แต่งกันแบบเรียบๆนะครับนะ ไม่หวือหวา โอ้กันนู้ถอยแล้ว ถอยขึ้นลำแล้ว โอ้ ถอยตั้งลำสักไกลเลย อ๋อจอหัวแอบร่มนะครับนะ นี่คันนี้จะออกแล้วเดี๋ยวดู306ออกตัวนะครับนะ ใกล้แล้วฮะ คลิปนี้ ก็ลากันไปกับ306คันนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากับจ้องพี่ไก่ดั้มป์ซิ่งนะครับนะ สวัสดีครับผม